ครับ สวัสดีครับผม ก็ วันนี้กลับมาพบกับอัชชาสตูดิโอนะครับผม หรืออัชชา ยิ่งยศนิพนธ์กุลนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ บางคน ใช้แอปเป๋าตัง ยังไม่เป็นเลยแม้แต่คนนิดเดียวนะครับ ก็สำหรับพวกผู้ใหญ่ที่ยังไม่เป็นนะครับสำหรับ เด็กๆและวัยรุ่นทั้งหลายก็เขาก็พอใช้กันได้เนาะ ผมมีอยู่อย่างหนึ่งว่าการใช้แอปเป๋าตัง ง่ายนิดเดียวครับ คุณเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับผม นะครับ จำไว้ว่าที่คุณสมัครรหัสคุณอะไร คุณใส่อันนั้นนะครับ ของผมก็จะใส่รหัสของผมนะครับ นะครับผมก็จะเข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับ จะขึ้นเป็น G Wallet Wallet เราสมัครอะไรไว้เราเข้าอันนั้นนะครับ ของผมเข้า G Wallet เพราะว่าผมสมัคร G Wallet ไว้นะครับผม นะครับ แล้วเขาจะขึ้นมาสำหรับผมนะครับผม ใช้แค่เราชนะนะครับ ผมลงเป็น เราชนะสิทธิโครงการอื่นๆ ผมไม่ได้ลงไว้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่เราชนะนะครับ ยอดเงินคงเหลือจาก1,000 กว่าบาทก็เหลือ129 บาทนะครับ ง่ายๆนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าจะซื้อของ เดี๋ยวทางพ่อค้าคนกลาง หรือแม่ค้านะครับ เขาจะให้เราสแกน QR code ชื่อร้านเขายกตัวอย่างเป็น ร้านในกอตึ้งตึ้งตึ้งนะครับผม เราก็จะเปิดสแกน QR code ตรงนี้ไป เขาจะบอกว่าเท่าไหร่ สมมุติราคา 52 บาทนะครับ เขาก็จะใส่กรอกของเขาเองเลยนะครับ โดยที่เรากด QR code รอสแกนเท่านั้นนะครับ จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แล้วกดยืนยันอันล่างนะครับ อันล่างตรง พอสแกนเสร็จใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างนะ ตรงอันล่างจะเขียนว่ายืนยัน เรากดยืนยันไปเลย มันจะเด้งขึ้นที่เขาเลย ทันทีนะครับผม ครับ ก็เท่านี้เองนะครับผม ทุกอันเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเราชนะ หรือคนละครึ่ง หรือ อื่นๆนะครับผม สามารถทำได้เพียงเท่านี้นะครับ ทำได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับผม จะเป็นอันนี้โอนเงินก็มีนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรของเขานะฮะ จับได้ว่าโอนเงินเรา หนักครับ เติมเงินมือถือก็มีนะครับ ของอะไร One to Call เติมก็ได้นะครับ ดูว่า AIS One to Call หมายเลข เบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ อันนี้ผมจะลองดูนะฮะ ได้ไหม ผมเติมสัก 20 บาทแล้วกัน ยกตัวอย่าง ลองดู ท่านทำรายการเกินจำนวนเงินกระเป๋า ไม่ได้นะครับ ผิด ไม่ให้เติมเหรอ ไม่รู้นะครับ งานงอกนะ ตกลงเติมเงินไม่ได้ครับ เขาให้เราไว้ใช้กินไม่ให้เติมเงิน อย่าไปใช้นะฮะ ไม่ดีเดี๋ยวตรวจสอบ เอาเป็นว่าเราใช้เท่านี้ แต่ก่อนอื่นต้องลงออกก่อนนะ ลงชื่อ ลงออกจากหน้าโปรแกรมต่างๆของเราก็คือไปที่ฟันเฟืองนะครับผม ไปที่ฟันเฟืองหรือ แต่ออกอะดีที่สุดกันเราพลาด ไปที่ฟันเฟือง เห็นไหมครับ ออกจากระบบนะครับ ภาษาไทยเต็มตัวเลย ออกจากระบบ กดปึ้ง กดตกลง ปึ้ง นะครับ ก็จะกลับสู่หน้านี้ที่เราให้ ใส่รหัสนะครับ สำหรับใคร ยังทำตามไม่ทัน ขณะนี้ทำตามไม่ทันนะครับ ก็สามารถมาได้ที่เฟซนายอัชชา ยิ่งยศนิพนธ์กุลได้นะครับ หรือไปพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่เฟซหรือ YouTube ของนายอัชชา ยิ่งยศนิพนธ์กุลนะครับ แล้วผมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับ สวัสดีครับผม